มาจากมือคนได้ไหม
สวัสดี
ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาแห่งชาติ BK Game Special ผมอานนท์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายวันนี้ครับ
ผมพัชรพลสอนศรีชนครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในวันนี้ครับ
ผมและเราสองคนก็รับหน้าที่เป็นคนถ่ายคลิปนี้ด้วย
ครับผม
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับผมเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เรียกว่าเป็นมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของบริษัทและก็ของประเทศของโลกเลยก็ว่าได้ครับเพราะทุกคนทั่วโลกจับตามองการแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างมากครับผม
ใช่ครับ
โอเคเราพร้อมเลยไหม
ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรามหกรรมกีฬาสี BKK ครับแล้ววันนี้พวกเรา BK เรามา meeting เล่นกีฬาสีกัน โดยเรามีอยู่ 4 ทีม หัวหน้าทีมก็คือเบสหัวหน้าสีเขียวเฟี้ยวที่สุดละฮะ
สีเหลืองค่ะออกัสค่ะ ชนะไม่เน้นเน้นแหกปากค่ะ
มิสแกรนด์จุ๊บแห่งสีฟ้าฟ้าคำรามฟ้าผ่าเพี้ยงเพี้ยงเพี้ยงเลยค่ะ
ธงสีแดงครับ มีหน้าที่มาทำให้สนามลุกเป็นไฟครับ
ทุกคนพร้อมเลือกลูกทีมหรือยังครับ พร้อมครับ ขอเป็นสักสีเลยป่ะ
เฮ้ยเอาเถอะ
ไม่อยากอยู่จริงเหรอ
ตื่นเต้นค่ะ
สีแดงเหรอครับ พี่บีมครับ
คนแรกไอครับ
คนแรกหมักปรางค่ะ
สีเหลืองนะคะ คนแรกค่ะ เสียตั้มค่ะ
เกตครับผม
เต้ยครับ
เอาค่ะสีเหลืองอีกคนนึงค่ะ โบตันค่ะ
สีแดงคนสุดท้าย อ้อครับผม
และสีเขียวคนสุดท้ายแตงโมบ้า
คนสุดท้ายคนนี้แบบมามืดที่สุดพี่ลูกศรค่ะ
คนสุดท้ายท้ายสุดของบ้านนะคะนางกระเทยน้ำฝนค่ะ
ใครได้ยืนหนึ่ง
มาเน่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 
ครับผม พร้อมครับ
ไปกันเลย
หลังจากที่เราได้ทีมที่สุดเจ๋งสุดน่ารักสุดแบบว่าโคตรเก่งแล้ว เราก็จะทั้งหมดวันนี้เราจะแข่งกันทั้งหมด 4 เกมค่ะ ทีมสีฟ้านะคะ ขอเลือกเกมแรกแบบ Lady First เกมเพื่อนรักหักเหลี่ยมโป่งค่ะ กติกาของเกมนี้ก็คือ เราจะไปตะลุมบอลเหยียบลูกโป่งของทีมตรงข้าม สีไหนที่เหลือสีสุดท้ายก็จะคือผู้ชนะในเกมนี้ไปเลย
สีเหลืองแน่นอนสีเหลืองแน่นอนสีเหลืองแน่นอ
ใครมีปัญหาไหม
นสีแดงเรื่องเหรอ
มีปัญหาไหม
ไม่มีชนะอยู่แล้ว
มีปัญหาไหม ถ้าไม่มีปัญหา
ไป
ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ไปเลย
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
เจ้าของเกมสีฟ้าพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
แพ้แน่นอน
แน่
ช็อก
นอน
โอเคครับผมขอให้ทุกคนกระจายตัวเตรียมพร้อมนะครับ4 3 2 ไป
แลกกันไหมแลกกันไหม
แลกกันไหมยังไงอะ
สีเขียว
ก็จบกันไปแล้วกับเกมเพื่อนรักหักเหลี่ยมโป่งครับผม
โอ้ถือว่าเกมนี้นี่มีความดุเดือดพอสมควร
ใช่ครับแล้วก็อาจจะชุลมุนนิดหน่อย
ใช่ครับ
จังหวะแรกก็คือจังหวะที่คุณฟงกับคุณไอซ์เนี่ย
ครับ
กำลังแย่งชิงจังหวะกันอยู่คุณจุ๊บเนี่ยก็ชิงจังหวะเข้ามาด้านหลังคุณฟง
ใช่ครับถือว่าเป็นการทำลายจังหวะของทั้งคู่แล้วก็ทำคะแนนให้ทางทีมไปนะครับผม
และ ใช่ครับในเกมนี้เนี่ยทีมชนะก็คือสีเขียวนะครับผมเก็บแต้มแรกให้กับทีมไปได้นะครับผมนักกีฬาทุกคนก็พร้อมแล้วก็เดินลงสนามกันที่เป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวเราไปรับชมเกมกันได้เลยครับ
เป็นไงบ้างคุณเกมที่แล้วก็แพ้กันไปหมดเลยมาเกมที่2ดีกว่าสีเหลืองเลขเกมวิ่งกระสอบสามัคคีนุ่งกระสอบแล้วก็วิ่งผลัดกันใครชนะก็ชนะไปเลยใครมาถึงทีหลังก็แพ้สีเหลืองชนะแน่นอนเขียวฟ้าแดงแพ้อยู่เดิม
ทุกคนพร้อมไหม คนเลือกเกมสีเหลืองมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจ 100% เพราะเมื่อกี้แพ้ไปแล้ว
4 3 2 ไป และผู้ชนะในรอบนี้คือ
จบกันแล้วกับเกมวิ่งกระสอบสามัคคี
ครับ
ทีมสีเหลืองก็เก็บชัยในเกมนี้ไปได้ครับผมในทีมเนี่ยมีแต่ผู้เล่นร่างเล็ก เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆใช่ใช่
ใช่ครับ ได้เปรียบเรื่องความว่องไว แต่เสียโอกาสนะครับอย่างเกมนี้มีการทำคะแนนตอนแรกโดยการพี่เบสนะครับผม
ใช่ครับ
จังหวะออกตัวถือว่าทำได้ดีมากได้เปรียบตรงที่แขนขายาวนะครับผม
มีจังหวะล้มของคุณเต้ยด้วยหรือว่าสะดุดยอดหญ้าล้มไปอย่างน่าเสียดายทำให้ทีมเสียจังหวะ
ใช่ครับ ครับผม
ในเกมไปนะครับผมเกมต่อไปครับผมก็คือเกมงมเข็มในมหาสมุทรและผู้เล่นของเราก็พร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่สนามกันครับ
ครับ
ครับผมก็ผ่านมาแล้ว2เกมแต่ยังเหนื่อยอยู่เลยแต่เหนื่อยต้องยิ่งย้ำ ยิ่งย้ำด้วยการเล่นเกมของผมซึ่งผมเลือกมาเองตอนนี้คือเกมที่ชื่อว่างมเข็มในมหาสมุทรเราจะทำการโยนไม้จังก้าลงพื้นแล้วให้แต่ละทีมแข่งกันเก็บครับผมโดยมีเครื่องช่วยมอง อาจจะไม่ช่วยเท่าไหร่ครับ ใครเก็บได้เยอะสุดภายใน3นาทีชนะครับที่ผมชนะอยู่แล้ว
แพ้เหมือนเดิมแพ้เหมือนเดิม
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม เกมมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100% ทุ่มสุดตัว
หมดยังอ่ะ
รัตนา รัตนา ยังไงเนี่ย
อ้าวทุกคนหยุดครับไม้หมดแล้ว เริ่มนับคะแนนได้เลย
1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
14 15 16
17 18 19 20 22 23
ดีใจดีใจ
24 25 26 27ครับ
27 28
เอา
สีฟ้า
เกมงมเข็มในมหาสมุทรนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทำให้สีฟ้าได้คะแนนไป1คะแนนนะครับผม
ซึ่งช่วงต้นเกมเนี่ยก็มีจังหวะปะทะกัน
ใช่ครับเล็กน้อย
ของคุณแทนและคุณวงระหว่างสีฟ้ากับสีแดง
ครับผม
และระหว่างในเกมครับผมก็ระหว่างคุณเต้ยนะครับ มีการลงไปนอน เกือกกิ้งกับพื้น
อาจจะเป็นแผนการขัดขวางผู้เล่นคนอื่นแผนที่น่าสนใจคือคุณโบตัน
ใช่ครับเป็นผู้เล่นหน้าใหม่อีกคนนึง
ใช่ครับ
ทีมสีเหลือง
ใช่ครับอาจจะเป็นแผนแบบว่าแยกไปทำคะแนนคนเดียว
ใช่ครับเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวเรียกว่าอาจจะเป็นแผนของทีมสีเหลืองที่จะดึงตัวประกบของผู้เล่นเนี่ยเข้าไปอยู่กระจุกตรงกลาง
เกมต่อไปคือเกมสุดท้ายของเรา
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเสมอหรือเปล่า
แล้วเรามาดูกันว่า ทีมสีแดงจะทำคะแนนขึ้นมาให้เสมอได้ไหมหรือว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันเกมต่อไปก็คือเกมแชร์บอลเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่สนามเลยครับ
สำหรับเกมสุดท้ายนะครับเกมแชร์บอลตัดสัมพันธ์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้และเกมนี้พวกผมมาเป็นคนเลือกกันมาเองด้วยวิธีการเล่นง่ายนิดเดียวเหมือนแชร์บอลใครโยนบอลใส่ตะกร้าของทีมตัวเองครบ5ลูกก่อนทีมนั้นชนะไปเลยทีมผมชนะอยู่แล้ว
แพ้เหมือนเดิม
ไม่มีแพ้ชนะ
ทุกคนพร้อมไหม ตัวของสีเขียวอยู่ไห
อยู่โน่น
สีเหลือง1 คะแนนโอเคครับ
ทุกคนนะคะ
สีเหลือง2 คะแนน บอลไป สีเขียว1 คะแนน บอลไป สีเขียว2 คะแนน บอลไป สีเขียว3 คะแนน ไป
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
สีเขียว4 คะแนน บอลไป
เอาเลย
เอาเลยไม่เอาแล้วเอาเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เอาเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอ๊ย
สีเหลือง3 คะแนน บอลไป และผู้ชนะในเกมนี้คือสีเขียว
จบกันไปแล้วนะครับกับเกมสุดท้ายในเกม
แชร์บอล
แชร์บอลตัดสัมพันธ์และเราก็ได้ผู้ชนะแล้ว
ก็คือทีมสีเขียวนะครับผมที่นำโดยคุณเบสนะครับผม
ทีม ใช่ครับ
ตามมาโดยคุณไอซ์ที่เป็นม้ามืดของเราก็คุณแตงโมแล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมคุณเต้ยนะครับผม
ใช่ครับผม
ทีมสีเหลืองนี่ขึ้นนำไปก่อนในเกมนี้นะครับผมแต่ว่าน่าเสียดายนะครับผม
ใช่ ที่โดนทีมสีเขียวเนี่ยพลิกแซงนำ
มีจังหวะก่อนจบที่สีเขียวจบเกมคือคุณน้ำฝน
ใช่
ที่วิ่งเข้าไปทำคะแนนเพื่อหวังจะพลิกแต่ว่าก็น่าเสียดาย
ใช่ สีเหลืองเนี่ยใจสู้มากนะครับผมแต่ว่าต้านทานความแข็งแกร่งของคุณเบสไม่ไหว
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยการมีวิ่งข้ามฝั่งเลย
ใช่ครับ
ล็อกหลบคุณดีมไปอย่างสวยงามและต้องมาต่อเนื่องจากเกมที่แล้วครับระหว่างคุณแทนกับคุณฟง
ครับ ครับ
นะผมก็มีการ
กระทบกระทั่งเล็กน้อยภายในเกม
ใช่ ภายในเกมก็มีการนอกเกมมันเกิดขึ้น
ครับ
ฉุดรั้งดึงเอาไว้ช่วงท้ายเกมคุณแทนก็รู้สึกท้อกับชีวิต
ครับผม
ท้อกับตัวเอง ท้อกับเพื่อนร่วมทีม
คนติดไม่ท้อ
ถ้าคนรอครับผมสู้กันอย่างสนุกครับเกมนี้โดยทีมสีเขียวก็ชนะไป
ไม่ทิ้ง ครับ นะครับทำให้ทีมสีเขียวกลายเป็นแชมป์ BK เกมของเราในครั้งนี้นะครับผม
ใช่ครับเป็นแชมป์มหกรรม BK เกมครั้งที่1
ครับ
นะครับผม
และทีมที่ชนะมหกรรมกีฬาสี BK เกมคือ สีเขียว
สีเขียว ขอบคุณครับ และก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมหกรรมกีฬาสี BK Game ยังไงก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยครับ BK House ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับพวกเราด้วย ยังมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกมากมายในช่องของเราให้ทุกคนได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้จบลงที่เรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย
เย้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 
การถ่ายทอดสดของเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับผม
ครับผม
ก่อนอื่นเลยก่อนจะจากไปนะครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้
ครับ
ก็คือ BK Live เพื่อนใกล้แค่ปลายนิ้วถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีการแข่งขันดีๆแบบนี้เกิดขึ้น
BK Live เพื่อนใกล้แค่ปลายนิ้ว แล้วถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราเช่นกัน
ใช่ครับก็ไม่มีผมแล้วก็คุณเอิร์ธด้วย
นะครับไม่มีพี่เปิ้ลไม่มีทุกๆคนนะครับเขาเป็นนายจ้างเรา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ
ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะครับผมโอ้โหนี่ตัวเปียกแล้วครับผม
ครับผม ครับ ไปสักแล้วครับ
จาก BK BK Light ที่หน้าผาก
หนุมานนะ
อ๋อหนุมานโอเคครับผม สำหรับนี้การแข่งขันและการถ่ายทอดสดก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ผมเจมส์อานนท์
ผมเอิร์ธพัชรพลครับ
ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อีกแล้วเหรอ โอเคครับ